เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย และอย่าหยุดที่จะรักตัวเอง ผู้ชายห่วยๆสี่ประเภทนี้ อย่าคบให้เสียเวลาชีวิต คบไปก็มีแต่กรรม ถ้าจะมีความรักทั้งที มันต้องดีกว่าการอยู่คนเดียว การเป็นโสดมันไม่ได้แย่เท่ากับการรักคนผิด และบางครั้งความอดทนของคนเราก็มีขีดจำกัด ตอนคบกันแรกๆ น้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน พออยู่กันไปนานๆ น้ำหวานก็ยังไม่มีรสชาติ ชีวิตของคนเรามีคุณค่า เราเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหน อย่าเป็นตัวเลือกของใครอีกต่อไปเลย หนึ่ง ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง บางคนมองว่าผู้หญิงเป็นแค่เครื่องรองรับอารมณ์ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอะไรมา ผู้หญิงต้องเป็นที่ระบายให้ตลอด ทั้งความโกรธ ความไม่พอใจต่างๆ หรืออะไรก็ตามแต่ และจะบอกว่าการเป็นผู้หญิงที่ดีก็ไม่จำเป็นต้องอดทนเก่งก็ได้ ผู้ชายดีๆ เขาไม่ทำกับคนรักแบบนี้แน่นอน สอง ผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ สำหรับคนที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้คุณแสนดีขนาดไหน เขาก็พร้อมจะหักหลังคุณได้ทุกเมื่อ และไม่สนใจด้วยว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ช่วงแรกๆ คุณอาจจะรู้สึกท้าทาย อยากสยบผู้ชายเจ้าชู้ แต่ระวังจะทุกข์จนหาทางออกไม่เจอนะ พาตัวเองออกมาก่อนที่จะสายเกินไปดีกว่า ผู้ชายบางประเภท เวลาก็ไม่ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นได้ อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณได้ มีแต่เสียเวลาเปล่าๆ ถอยออกมาเถอะ เชื่อสิว่าคุณหาคนใหม่ได้ดีกว่าเขาแน่นอน สาม ผู้ชายที่คบเพื่อหวังผลประโยชน์ อย่าเสียเวลาคบกับผู้ชายที่คบคุณเพียงเพื่อผลประโยชน์อีกต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม คนแบบนี้เห็นแก่ตัวมาก เขาอาจจะไม่เคยรักคุณจริงๆเลยก็ได้ แล้วจะเสียเวลาคบกับคนแบบนี้ไปทำไมกัน ผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะ สี่ ผู้ชายที่ไม่วางแผนอนาคต ไม่มีเป้าหมายในชีวิต การที่ผู้หญิงจะคบกับใครสักคน ก็คงจะต้องวาดฝันเอาไว้ว่า อยากจะคบกันไปนานๆ บางคนคิดไกลถึงขั้นสร้างครอบครัว แต่ถ้าผู้ชายที่คุณคบอยู่ เป็นคนที่ไม่รู้จักวางแผนอนาคต ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีการวางแผนอะไรเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ผู้หญิงเขาจะไว้ใจให้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ยังไง ผู้ชายห่วยๆแบบนี้ ทิ้งไปดีกว่า อย่าเสียเวลาคบต่อเลย